สวัสดีครับ อยู่กับขลุ่ยใน Live at G นะครับ ช่วงนี้ครับ Take a Walk ครับ ผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับศิลปินนะครับ ตัวตนที่แท้จริงของเขานะฮะ เป็นเหมือนในทีวีหรือเปล่า ผมอยู่กับคนนี้ครับ
ใครอ่ะ จิ๋วเอค่ะเนี่ยค่ะ
ที่นี่ชิลนะนี่เราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่สวนที่บ้าน <laughs> ดูดี แต่ของเราทุกคนนะ รวม <laughs> สะรวม จะมีชั้น 2 มีแบบฟิตเนสก็ยุ่งค่ะ
อืม
เพราะว่าเราทำอัลบั้ม3แล้ว บรรยากาศเรียลิตี้มากใช่ไหม เด็กหญิงปิยนุชเหรอ ก็จริงๆก็เป็นคนขี้อายแหละ เริ่มประกวดจริงๆสักประมาณ9ขวบอะของเรานี่ซุ่ม เราไม่บอกเพื่อนว่าเราแบบเราอยากทำแต่เราทำเลย เพลงแรกที่จิ๋วร้องคือเพลงเสียใจได้ยินไหมจืดจืดจืดเงี้ยดูมีวิญญาณโซแต่เด็กมันเป็นเพลงแรกเหมือนกันที่ทำให้แบบเปิดโลกชีวิตการร้องเพลงของเรา เข้ามหาลัยก็อยู่คณะดนตรีอีกเจอรุ่นพี่ที่เขาเล่นดนตรีกลางคืนอะไรเงี้ยเราได้เจอคนได้ร้องเพลง เห็นรุ่นพี่ที่เขาเก่งมีความสามารถอุ๊ยตายละเขาร้องเพลงขนาดนี้ฉันไปแกะบ้าง คือเราเป็นปีแรกพอคนเริ่มเห็นหน้าเราแล้วเขาก็จะมาเรียกเราเฮ้ย The Star The Star ตื่นเต้นนะ เกิดในยุคของป้ายไฟยังไม่ฮิตอ่ะและดูโบราณมีแค่ รูปปริ้นใหญ่ๆไม่เลยอัลบั้ม NJ Together เป็นช่วงที่ซิงเกิลเพิ่งเข้ามา ผู้ใหญ่เริ่มคุยค่ะว่าเอ้ยอาจจะนิวจิ๋วอาจจะได้มาเป็นแค่ซิงเกิลไม่ได้เป็นอัลบั้มเต็มถ้าเพลงไม่ฮิตแล้วเราจะได้ทำอีกหรือเปล่าเคว้งๆไปช่วงหนึ่งช่วงนั้นกลับไปร้องประจำนักร้องอะถ้ามันอยู่เปล่าๆไม่ได้ร้องมันเหมือนเสียงมันตกนะ
ต่างจังหวัดอะไรนี่เราก็ไปกันเองเหรอ
ใช่ นั่งรถอะไรรถทัวร์นครสวรรค์อาทิตย์ละ3วันก็เป็นอย่างเงี้ย นานอยู่นะนานอยู่คือคนไม่รู้ว่าเราแบบผ่านอะไรมาเยอะแยะแต่ว่ามันก็ทำให้เราเห็นเวลาเห็นโอกาสแล้วมันก็ต้องทำเต็มที่มากขึ้นมันเหมือนในหนังก็นั่งอยู่ในรถพอเปิดวิทยุเอาไปเอามาเพลงคนจะน้ำตาขึ้นเรากรี๊ดกับนิวแบบ ให้ฉันรอแล้วได้อะไรเคยแบบอ่านหนังสือพิมพ์แล้วเวลาดูศิลปินเบอร์อื่นแล้วเขาพูดถึงอัลบั้ม2คืออัลบั้มแบบอาถรรพ์หายไปนานด้วยดีใจนะที่อัลบั้ม Next Step ประสบความสำเร็จเราขอบคุณนะพอเราได้เจอแฟนเพลงที่เขากลับมาพูดว่าเอ้ยพี่เป็นไอดอลนะบางคนมาเจอแล้วแบบน้ำตาไหลดีใจมือสั่นเราก็เคยเป็นคนนั้นน่ะจึงจำภาพเมื่อก่อนแบบเวลาเราวิ่งไปตามศิลปินตามพี่ตินาอะไรเป็นเรื่องที่เรารู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจเพราะตัวเราไม่ได้มองว่าเราแบบเก่งเราเจ๋งมาก คนก็จะชอบถามว่าเอ้ยแล้วไม่อยากทำเดี่ยวบ้างเหรอไม่กำหนดกฎเกณฑ์มันดีกว่านิวจิ๋วเป็น NJ ก็ยัง enjoy มีความสุขอยู่
ตัว NJ Enjoy
อ๋ออัลบั้มนี้
ชื่ออัลบั้ม3
คาดหวังไหมจิ๋วก็อยากให้มันออกมา work อะค่ะ
โอเคครับ เอาละวันนี้แน่เราจะมีช็อตใหญ่ด้วย
อ๋อเตี้ย
เป็นไงครับวันนี้มาเดินเล่นกับผมครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะก็ได้พู พูดในสิ่งที่จิ๋วว่าบางทีหลายๆคนอาจจะแบบอยากจะถามนี่ขอบคุณขลุ่ยมากเนี่ยย่อให้อยู่นี่จิ๋วใส่ส้นสูงให้อยู่ <laughs> เอ้ยดีมากดีมาก
ไปผมเตี้ยกว่าจิ๋วอีก โอเคเดี๋ยวจิ๋วไปไหนต่อครับ
ก็เดี๋ยววันนี้มีประชุมค่ะประชุมอัลบั้ม3นี่แหละ
ผมไปส่งจิ๋วขึ้นรถดีกว่า
รถใช้ของนิวอีกทีนึงจอดอยู่หน้าบ้าน
โอเคขอบคุณจิ๋วมากครับมีโอกาสเจอกันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลอกกอง